ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ในเยอรมนีตะวันออก East Germany เกิดวิสเลอร์ หรือ เอช เค ดับเบิลยู เอ็กซ์ เอ็กซ์ สิบ เป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของ Stasi หน่วยงานสายลับที่ขึ้นชื่อเรื่องการสอดแนมประชาชน เขาเป็นคนเป๊ะ เย็นชา และเชื่อมั่นในระบบสังคมนิยมอย่างไม่มีข้อกังขา เขาสอนนักเรียนสายลับให้สอบปากคำผู้ต้องสงสัยแบบไร้ช่องโหว่ แต่เราก็เริ่มเห็นแววของความสงสัยในสายตาของเขา จีออตเทรมันเป็นนักเขียนบทละครชื่อดังที่ดูภายนอกเหมือนจงรักภักดีต่อพรรค เขาใช้ชีวิตอย่างศิลปินเสรีกับแฟนสาวคริสตามาเรีย นักแสดงมากความสามารถ แต่เบื้องหลังพวกเขาคือคนที่กำลังตื่นรู้และค่อยๆเอียงออกจากอำนาจ รัฐมนตรีระดับสูงที่แอบชอบคริสตามาเรีย ใช้เส้นสายกดดันให้สตาซี่จับตาดูเดรมัน งานนี้วิสเลอร์จึงได้รับมอบหมายให้ติดเครื่องดักฟังที่อพาร์ตเมนต์ของเดรมัน วิสเลอร์นั่งฟังชีวิตของเดรมันทุกวันจากห้องใต้หลังคา เขาได้ยินเสียงหัวเราะ เสียงเปียโน เสียงรัก และบทสนทนาที่ค่อยๆ เปลี่ยนความคิดของเขา เมื่อเดรมันรู้ว่าเพื่อนนักเขียนของเขาฆ่าตัวตายเพราะถูกสตาซี่แบล็กเมล เขาตัดสินใจเขียนบทความแฉเรื่องอัตราการฆ่าตัวตายในนิตยสารของเยอรมันตะวันตก เดรมันกับเพื่อนนักข่าวแอบพิมพ์บทความด้วยเครื่องพิมพ์ดีดที่ไม่ได้ลงทะเบียน วิสเลอร์ได้ยินทุกอย่าง แต่เขาไม่รายงาน เขาปกปิดหลักฐานและช่วยเดรมันแบบเงียบๆ โดยที่อีกฝ่ายไม่รู้ตัว แม้เมื่อคริสตามาเรียถูกกดดันให้เป็นสายให้สตาซี่ วิสเลอร์ก็ยังพยายามช่วยเธอให้รอดโดยไม่เผยตัว วันหนึ่ง คริสตามาเรียทรยศ โดยบอกที่ซ่อนเครื่องพิมพ์ สตาซี่บุกบ้านเรมัน แต่ไม่เจออะไร เพราะวิสเลอร์เคลียร์หลักฐานแล้ว คริสตามาเรียรู้ตัวว่าตัวเองทำลายทุกอย่าง เธอวิ่งหนีออกมา และถูกรถชนเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาเดรมัน วิสเลอร์ถูกจับได้ว่าช่วยศัตรูของรัฐ เขาถูกลดตำแหน่ง กลายเป็นคนแจกจดหมายในเขตชนบท ชีวิตเงียบเหงา หลายปีผ่านไป กำแพงเบอร์ลินถูกทำลาย เยอรมันรวมชาติอีกครั้ง เดรมันยังมีชีวิตอยู่ และได้อ่านแฟ้มสตาซี่ของเขา ในนั้นเขาพบว่ามีเจ้าหน้าที่รหัส เอช เค ดับเบิลยู เอ็กซ์ เอ็กซ์ สิบ ที่ไม่เคยทรยศเขาเลย เดรมันน้ำตาซึม คนที่เคยเฝ้าดูเขากลับเป็นคนที่ปกป้องเขา หลายปีผ่านไป วิสเลอร์เดินผ่านร้านหนังสือ และเห็นว่าเดรมันออกหนังสือชื่อ Sonata for a Good Man เขาเปิดดูหน้าแรก มีข้อความอุทิศไว้ว่า To เอช เค ดับเบิลยู เอ็กซ์ เอ็กซ์ สิบ with gratitude วิสเลอร์ยิ้มเล็กๆ เขาไม่ได้บอกใคร ไม่ได้พูดอะไร แค่เดินออกจากร้านอย่างเงียบงัน แต่เรารู้ว่าเขาถูกมองเห็นแล้วในโลกที่เคยเงียบและมืด